สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ก็มาดูสถิติและก็เปิดข้อมูลการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการส่งออกยางพารานอกราชอาณาจักรหรือ SES นั่นเองคาดการจำนวนเงินจัดเก็บจะได้ต่ำสุดในรอบ5ปีนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการส่งออกยางพารานอกราชอาณาจักรหรือ SES โดยกำหนดอัตรากิโลกรัมละ2บาทใช้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคม ที่ผ่านมาหลายปีแล้วนั่นเองเก็บเงินได้กว่า 8,518 ล้านบาทก้าวกระโดดจากปี 2559 เก็บแบบขั้นบันได 90 สตางค์ถึง 5 บาทต่อกิโลกรัมที่เก็บได้ก็คือ 5,538 ล้านบาทนั่นเองส่วนในปี 2563 นั้นก็เกิดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ก็มีการล็อกดาวน์ประเทศล็อกดาวน์เมืองทำท่าขนส่งต่างๆทำให้ส่งออกยางได้ลดลงเหลือแค่ 4.46 ล้านตันนั่นเอง ก็เก็บเงินเซตได้แค่ 7,668 ล้านบาทนั่นเองในส่วนปี 2564 ก็คือปัจจุบันนี้คาดจะเก็บเงินเซตได้แค่ 7,566 ล้านบาทต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีจากการส่งออกในเชิงปริมาณคาดยังไม่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานี่เอง ดังนั้นกยท.ก็จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้องค์กรอยู่รอดตลอดต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกี่ยวกับสถิติการเก็บเงินค่าเซตของยางนั่นเองครับของกยท.นั่นเองครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจด้วยครับ